คอมเหรอ เอาเอาลุงไก่ใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยผมลูกค้านะเนี่ย เฮ้ยแม่งเหมือนเด้เลยว่ะไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเหมือนเด้เลยอะ เพื่อนเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกอย่าอย่าเพิ่งยิง เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยพี่ดูพี่ดูพี่เปาเป็นไง โคตรเท่อะพี่ สักร้อยทับไปพี่ไปร้อยทับไปไป <laughs> นี่โคตรสุดเชี่ย ทำได้ไงวะเนี่ย โลโก้แฟมอยู่ตรงกลางไง พี่เปาต้องมาอยู่นี้แล้วเดี๋ยวพี่เปาต้องอยู่นี้แล้วเอาจริงๆเฮีย โคตรเท่อันนี้เท่จริงเว้ยพี่ไอ้เหี้ยผมแบบผมแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเหมือนแบบเหมือนเลยอ่ะ อ้าว อันนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย ร้านร้านนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ร้านนี้เท่าไหร่อ่ะ ครับพี่เอ็กพี่ พี่เอ็กพี่ ร้านนี้เท่าไหร่อ่ะ เซ้งเปล่าร้านเนี้ย นี่อะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่รู้แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ถ่ายกับอะไรไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์โดนมันปล้นหมดแล้ว เชี่ยโคตรเท่เลยพี่เปาพี่เอ้ยพี่ก็มาดูแล้วพี่ก็มาดูแล้วดิดูดิไอ้เหี้ยร้านพี่เลยเนี่ยอันนี้คือร้านพี่เลยเว้ย พี่ดูปะเนี่ยอันนี้ร้านพี่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย พี่เปา ร้านพี่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยถ้าไม่ใช่ร้านพี่ผมจะฮุบนะผมบอกก่อน เขายืนทำอะไรวะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมไปเป็นพนักงานใช่ป่ะผมเป็นพนักงานเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมเอ่อบอย I have ครับ วันนี้ลูกค้าสนใจจะ ติดต่อเรื่องอะไรครับ เอ่อติดต่อเรื่องอะไรครับ ฮะ อ๋อโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ เฮ้ยเขามาซื้อเกาเหลาไอ้สัตว์ แม่งมาผิดร้านแล้ว ไอ้เหี้ย ขายคอมร้านขายคอมมึงมาซื้อเกาเหลาได้ไงวะเดี๋ยวกูตบ ไอ้สัตว์สั่งเกาเหลาเนื้อเฉยเลย หยอกหยอกหยอก ดูดิ อันนี้เพื่อ อ่าโอเคครับสรุปคือเขาเอากูมาแกล้ง แล้วเขาทำไว้อะไรอ่ะทำไว้เพื่ออะไรอ่ะร้านเนี้ยขายขายขายแบบขายข้าวหรือเปล่า เพราะจะขายคอมมันก็คงไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นร้านขายข้าวปะ เนาะเอาไว้ขายแบบขายข้าวขายอะไรเงี้ยแต่แค่แบบว่าเออดูแบบเป็นไอแฮปอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่พี่เปาก็ต้องเปลี่ยนที่ยืนแล้วนะพี่จากหน้าโรงพยาบาลพี่ก็ต้องมายืนตรงเนี้ย โอเคเปล่า โอเคป่ะพี่ พี่มายืนตรงนี้นะทีเนี้ยเวลาพี่มา นี่พี่ดูผมอยู่ปะเนี่ยพี่ แล้วนี่คือยืนจ้องอะไรครับเนี่ย เท่ป่ะพี่ พี่ว่าเท่ป่ะ พี่ว่าเท่ป่ะพี่พี่ว่าเท่ป่ะ กูคุยกับใครวะเนี่ย เชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่พี่เปาพี่จัดไปพี่ไป ขนาดนี้แล้วนะ ดูดิ ดูดิ โทรหายังไงอ่ะ ขอยืมขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ กระเป๋าหกเอ็ดครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึง ปล้นกันตายไอ้สัตว์ ผมโทรหา JAK คืนนั้น ต้องมาหยุดดูตรงนี้ก่อน ขอบพระคุณครับ แต่ไม่ให้คืนนะขอบอก มีโทรศัพท์ตั้ง เก้าแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครื่องคืออีกเครื่องหนึ่งก็ล้านหนึ่งแล้วอะ มาดี มาดี ฮารุน มาดี
ที่โรงพยาบาลอ่ะ
ไม่มาตามจุดนี้เลยตาม จี พี เอส เลย
ไหนอะที่ไหนอะ
จี ที่ส่งไปให้ในข้อความไง แม่งเอาของกูไปหมดเอาคืนไปหมดเลย มันต้องมาแล้วอันนี้ต้องมาแล้วจริงครับ เอ่ออันนี้ต้องมาแล้วเนี่ยอันนี้ เดือดป่ะเดือดป่ะ ไม่น่าถามว่าเพลงอะไรอะนั่นก็น่าจะรู้เลยตรงป้ายอะ บ้านแก๊งไอแฮปเหรอ เออเฮียเขาทำแก๊งเนาะ เสียงดังไป ดูดิ ไอ้เฮียซับผมเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวแชท เช็คให้ผมเลยดิ
เอ๊ะเมื่อกี้มี airdrop ตกด้วยอะละบอยได้เนื้อมาหนึ่งก้อนอะ
เออว่าว่าได้เนื้อได้เนื้อ
เอ๊ะ
ดูดิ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 
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ปกติพี่เอ็กซ์ใช้มุกนี้ปะ ถ้าแฟนคุณนอนเรายัง on อยู่นะครับ เย้ ใช่ปะเอ็กซ์จุดเขียวอยู่นะครับเรายังแบบจุดสีเขียวอยู่นะครับ
เหมือนป่าวะผมไม่เคยไปไงเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าผมกรุงเทพนะเว้ยพี่เปาพี่พี่เอาไงอะ
เรายังออนไลน์อยู่นะครับ
เนี่ยผมไปหาพี่ปะล่ะ เปาอยู่ปะเนี่ย
เจเขาไม่คุยด้วยเหรอวะเขาแบบ
เขาไม่คุยด้วยเขาเมิน
ยืมมุกยืมมุกไปเล่นนิดหน่อยอะไม่คุยด้วย
มาดีมาเร็วเราขายคอมมาดีกว่าวันนี้มาเร็ว
เอ๊ะขอเมาส์ขอเมาส์ขอเมาส์อยากได้เมาส์อยู่พอดีเลย อ่าสวัสดีครับ โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราเราเราจะเป็นคนกลุ่มแรกเลยที่แบบว่า มาทำ TikTok ใน IHAVECPU อ่ะอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
แล้วเราก็จะแบบ เออขอสคริปต์เลยสคริปต์อะสคริปต์อะที่พูดว่าอะไรบ้างสคริปต์อะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไอบอยไอแฮปอัพเพครับ
มีสคริปต์ป่ะ สวัสดีครับผมมาดี I have a Apple
อันนี้คือ
อ๋อ
I have
Apple Pen
สาขาประจำ Familiecity นะครับ
เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เราต้องเล่นแบบว่าอะ pen แล้ว Apple ใช่ป่ะแล้วเราก็เต้นปุ๊บแล้วให้เขาใส่ Apple Pen ไอพาย Apple Apple Pen น่ะใช่ป่ะเอ้ยอ่ะคิดได้ไงวะ
ไม่ว่าคอมคุณจะพังคอมคุณจะจมน้ำหรือไม่ว่าคอมคุณจะไฟไหม้เพียงแค่คุณยกมา
เอามาขอยืมโทรศัพท์ไปดิ
I have ครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนใหม่ทั้งเครื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงไอสัตว์ไฟไหม้มามึงจะซ่อมยังไงอะ
แล้วก็คิดเพิ่มด้วย ใช่คิดเพิ่มด้วยเพราะว่าไฟยังไม่ดับเลยตอนเรามาให้ซ่อม
ใช่ตอนเอามานี่ไฟยังลุกอยู่เลย
คิดค่าดับเพลิงอีกโอ้โห
แม่ง
โดนเพิ่มอีก
คิดค่าดับเพลิงอีก
แต่น้ำท่วมคอมอีกต้องมากวักน้ำออกอีก อันนี้จะเททิ้งเอง
โอ้โหไอ้บ๊อบแม่งไอ้บ๊อบแม่งไม่เคยไม่เคยพิมพ์ช่องกูเลยเว้ย
ภาระจริงๆเลยแต่ละคนที่เอามาซ่อมเนี่ย
ไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งพิมพ์ครั้งแรกไอ้นรก
service ดียิ่งกว่า
โอ้โห sub ก็ไม่ sub
การบิน การบินที่ไหน
ไอ้บ๊อบ หนูบ๊อบหนูบ๊อบนี่พี่เปาไอ้บ๊อบมันเมาส์เสียว่ะพี่
บอยมาสั่งหน่อยดิ บอลวุ่นวุ่นของวัยรุ่น
มันเข้าประเทศไม่ได้อะเมาส์มันพังอะพี่
ยังไม่ on ยังไม่ออฟไลน์
ไอ้บ๊อบมันจะซื้อเมาส์ตัวนึงอะพี่
อ่ะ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 
บ๊อบเมาส์เสียพี่มันเลยไม่เข้าเมืองไง
เชี่ยสายเข้าไม่หยุดเลยว่ะเพราะเข้า IHAVECPU แล้วอ่ะ
ไปไปยืมเนี่ยไปยืมโทรศัพท์พี่เอ็กอะ
คนสั่งของตึมคนโทรสั่งของตึม
ใช่ใช่เฮีย เมื่อกี้ก็ยืนหน้าร้านเหมือนกันยืนสวัสดีลูกค้าหน้าร้านใช่ปะล่ะไอ้เฮียใครไม่รู้เดินเข้ามาสั่งของชุดใหญ่เลยเฮียเกาเหลาเนื้อพิเศษอะไรไม่รู้
ใช่ ใช่เหรอ พิงค์จันทร์อังคาร
เฮ้ยต้องบอกพิงค์มานี่ละจานพิงค์ต้องมานี่ละ
อยู่ IHAVECPU อ่ะ
อยู่ IHAVECPU อ่ะตอนนี้บอกเข้าไป
เอาอะไรเปล่า
เอาอะไรเปล่า
เอาอะไรเปล่า ไม่พี่จะเอาอะไรไหมกะเพราไก่ไข่ดาว
อืมมีขายหมดอ่ะตอนเนี้ย
หุงหุงข้าวยังหุงข้าวยังเขาหุงข้าวยัง
โอ้โหนี่ถ้าเขาทำแบบชั้นวางแล้วแบบมีเป็นแบบโปสเตอร์มาวางไว้นะเชี่ยโคตรเท่เลยว่ะ
เขาหุงข้าวยังไม่เสร็จเลยเอาแต่กะเพราก่อนได้เปล่า
ผมว่าต้องทำอะไรได้อย่างหนึ่งอ่ะ
มีแค่กะเพราอ่ะเอาไปก่อนได้ปะ
ร้านนี้นะ
เดี๋ยวพี่จะกินข้าวสารแบบไม่หุงอ่ะ
ผมว่าร้านนี้ต้องทำอะไรได้อย่างหนึ่งเว้ย
เส้นเล็กน้ำตกเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าต้องต้องเป็นยังไงไง
แต่เส้นเล็กนี่ทำจากข้าวสารนะ
แต่อาจจะมีจุดประสงค์อย่างหนึ่งครับ
ข้าวสาร IHAVECPU อ่ะโอเคตามแผนตามแผน
น่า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 จะใช้ทำอะไรได้อย่าง
โอเคได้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  ได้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  IHAVECPU IHAVECPU ใกล้โรงพยาบาล ลานจอดรถ เท้าเก่าพอเก่าแก่
ไอ้เหี้ยบ้านแก๊งพี่เปาปะเนี่ย บ้านแก๊งพี่เปาปะเนี่ยเนี่ย เอ่อ IHAVECPU สาขา Family นะครับผมรับสอนบูทลม โอ ซี นะครับ อ้าวไอ้บ๊อบ เลิกการไอ้บ๊อบเพื่อนไอ้เหี้ย
ธรรมดาธรรมดา
คือ
ก็อย่างเงี้ยแหละ
เจ้าของร้านระดับเจ้าของอ่ะมึงก็คิดดูดิ
เอ้ย
เป็นผอยัง
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไม่เฝ้าเลยเป็นผอยังไม่เฝ้าเลยจริงๆ
เจ้าของอ่ะเจ้าของกลับไม่อยู่ร้านอ่ะ
จะเอาอะไรกับซีอีโอล่ะ
เอาอะไรอ่ะเออ
เออรออะไรล่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เอ้ยมันมาแค่มันมาแค่สิบคนเองอ่ะไม่พอดิ
ก็ดูเขาดูดูก็แล้วกันไอ้เหี้ยบ๊อบเพื่อนไอ้
สิบสิบ สิบสิบ
แทงปะวะเดี๋ยวก่อนทำละลายซับก่อน
สัตว์เอ้ย
ยี่สิบมันมาแค่ยี่สิบ
เฮ้ยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเอางี้เอางี้เดี๋ยว
ละลายซับ ไม่กูละลายซับกูละลายซับกูละลายซับแล้ว
ไอ้บ๊อบ เดี๋ยวตีกันหน้าร้านพี่เปาแม่งเลยตีกันหน้าร้านพี่เปาแม่ง
เรารออยู่อ่ะดิ
เข้าใจอยู่เหี้ยเจ้าของร้านอยู่ไหนวะ คือถ้าเขาเจ้าของร้านไม่ไม่มาดูแลก็ไม่เป็นไรเฮีย
กูละลาย ไม่อยู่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 
ไอ้นี่ออกก็ได้ ให้คนมาลื้อก็ได้
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านไม่มาต้อนรับเลยนะ ใช่ป่ะบอย
ไม่ต้องมาดูแลแล้วก็จะเข้าใจกันอยู่ อยู่ไหนวะฮะเขาอยู่ไหนวะ
ดูดิ ร้านเขาเพิ่งลง ร้านเขาเพิ่งลงคอมเคิมเขาก็ไม่เอามาลงดูดิ
ครับ
เออ
ไอสัตว์กูพูดคนเดียวตั้งนาน
คนงานคนงานยังไม่
มาดีมาดีจำพิง
ที่มีแมวเหมือน
คนงานยังไม่ขนของ
มาดี
จะเออว่ะไอ้บอย
เลย
ไอ้บ๊อบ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 เดี๋ยวพอพี่เปามาปุ๊บใช่ไหมพอมันซา
มึงเห็นแมวไหม
ตำรวจสิบตำรวจสิบ
ซาเว้ย ตีตีแม่งหน้าร้านพี่เปาเลย
ไหว ไม่แต่ตำรวจอยู่ดิ
อะไรนะ
พอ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 พี่เปามาใช่ไหมเรื่องซาปุ๊บใช่ไหมเราตีแม่งหน้าร้านแกเลยเว้ยตรงเนี้ย
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
แกจะดูที่แกจะเป็นยังไงวะ
เออลากเข้ามันตีในร้านได้ไหม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวตีกันเลยเดี๋ยวตีกันตรงเนี้ย
ผมเข้าในร้านอะ ร้านพังอะร้านพังอะ
ได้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 
เฮ้ยแกแกจะห้ามเปล่าวะคนตีกันหน้าร้านแกอะไรเงี้ย
เย้เนี่ยนี่มันมันยิงให้พิงแล้วอ่ะ
นายหัวมันหิวอะ
มันจะเอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวรอรอพี่เปามาก่อนเดี๋ยวรอพี่เปา
ไม่เออทีดิ
เดี๋ยวเอาแม่งให้
มาก่อนเดี๋ยวด่าด่าด่าเลยด่าด่ารอพี่เปามาแล้วด่า
เดี๋ยวบัฟให้แม่งหูชาเลย
อืมเดี๋ยวรอกัน
เก็บไว้ตอนเนี้ยปล่อยให้มันบัฟพี่ไปก่อน
ไม่รอแค่พี่เปาเสร็จก่อนไง
เกิดไว้นะตอนเนี้ย
ไม่ได้จะเล่นอะไรมันเล่นไม่ได้ตอนนี้คนมันเยอะ
เก็บไว้ก่อนเอง ไอ้เหี้ยเคยไฮเนี่ย
แต่ผมว่าแกน่าจะ
เช่านะไอ้สัส
cast ผมการันตีได้ว่าแก cast
เดี๋ยวมันก็เราขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่อ่ะเดี๋ยวมันพูดอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ต้องนัดครับไม่เอานัดแล้ว ก็ตีตามเนื้อเรื่องเขาจะอุ้มก็อุ้มไปเลยปกติ
ไม่ยอมก็เอาเลย
แต่ผมว่าเขาตีเขาตีผมแน่ฮะ หลังจากพี่เปาไปเนี่ยมึงไม่ดูสภาพเลยหนมันมากันหนึ่งสองโอ้โหไอ้สัส
ว่าไม่น่าใจดีออกปล่อยออกจากบ้าน
ไม่น่าอะไรนะ
เสียใจ ว่าไม่น่าใจดีปล่อยออกจากบ้านเลย
ใคร
เสียหาย
อ๋อ แคนนครบาลว่าที่บับอะ
หมัดเปล่าก็ได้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  มึงป่า
อะไร
ไอ้เหี้ยนี่หน้าหน้าแค้นกว่าไอ้พิงบอก
เละๆเลย พอกู
อืม
ไอซีไฮเหรอ
อืม
ไอซีผมไม่ค่อยแกล้งเขาดิ
มันบัฟเวลาพี่พิงว่าอะไรวะ
ไอซีผมไม่แกล้งเขาแต่โอซีผมแกล้งเขาอยู่
บอกว่าอะไรนะ
อะไร
ไม่มีปัญญาขับรถเอารถผู้หญิงมาขับอย่างเงี้ยป่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรวะ
มันบัฟอย่างเงี้ย
เรียนจะเอาได้ปะล่ะ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าพี่เขาออกมามันคุยกับแฟนพี่เหรอ
คือไม่มีปัญญาขับรถแล้วเอารถผู้หญิงมาขับคือคืออะไร
อืมคุยมั้ง
นี่อ่ะ
วะ
คุยคุย
เออมันจีบแฟนพี่พิงไอ้เหี้ย
แล้วแล้วมึงมันมีพรหรือเปล่าไอ้เหี้ยถามความพูดไปดิไอ้สัตว์
ไอ้มันเนี่ยมันหมายถึงคันนี้นี่หมายถึงคันนี้
เกี่ยวกับเพราะ นี่คันนี้คันนี้
อ๋อแล้วมันมีพรหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูมีพรแต่ไม่อยากขับก็พูดไปดิ
คอมันเก่า
มันขับพอร์ตอุ้มพี่พิงอยู่เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวต่อยหมัดเปล่าก็ได้เดี๋ยวเซิร์งหมัดเปล่าเอา
อืมพอหลุดอ่ะ แม่งเอ้ย เจอไม้โบ๊ะเดียวแตกเลย
เอามันอุ้มเหรอ
เออใช่มันนุ่ม
อุ้มดิอุ้มยับเลย
แต่มันเกม
เกม
อุ้มแบบ
อุ้ม
อุ้มแบบเลื่อมๆอ่ะ
อุ้ม อุ้มคนคนละเคสนะคนโดนคนละทีแล้ววะ
ใช่ใช่
คือใครโดนอะโดนสามคนเหรอสามเคสเหรอ
โดนสามคนเลยแต่คนละทีคนละทีคนละทีไงโดนคนละทีกัน
เอ้ยนี่ไงมาแล้วเจ้าของร้าน
อ้าวเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่คือก็คือเจ้าพี่เจ้าของร้านปะเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมพี่ไม่ดูแลร้านพี่อะไรเลย
ไม่ดูแลร้านเลยอ่ะโห
เดินไปไหนแล้วมาดิ
ไง
ของมามาลงอ่ะของอ่ะ
เข้ามาไงเพิ่งเข้ามาไง
ของเป็นไหนหมดอ่ะ
เพิ่งเห็นนี่ไง
นั่นแหละของไปไหนหมดอ่ะของอ่ะ
ไม่รอรอรอไม่รู้ว่าเขาจะมีของอะไรหรือเปล่ารอ
อ้าว
ไม่
ของมาเติม
เราเป็นซีอีโอจริงไหมเนี่ย
ไอ้บ๊อบมึงอย่าหั่นเยอะเมาส์มึงไม่ดีไอ้เหี้ย
เป็นเป็น
เออเออใช่ใช่ใช่โทษโทษโทษ
เออสะบัดอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ไอ้บ๊อบไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบมันด่าพี่ไม่ต้องเอาหรอกเมาส์เมาส์
โห
ผม
โห
อะไรอ่ะ
ไม่เคยด่าเลยครับพี่
ผมเคยด่าอะไรพี่วะ
เออ
ไม่ไม่
พี่
เออเออ
ไม่ด่าพี่ตรงไหนครับพี่ด่าด่าตรงไหน
ผมด่ายังไง
ผม
ด่ายังไงพี่
ไอ้บ๊อบบอกว่าไม่อยากคุยกับผอโรงพยาบาลเนี่ยแม่กูมาป่ะแม่กูมา
ไม่เคยอ่ะ เอออย่าพี่ มันด่า
แม่ไม่
อะ
ใช่เหรอ
พี่แบบยับเลย
เอาป่ะพี่จะเรียกแม่มาดู
แม่คุณแม่พี่ อ๋อมาดิมาสวัสดีฝากกับคุณแม่พี่ด้วยพี่เอ้ย
เออแม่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 ไม่มาแม่ไม่มาแต่แม่ต้องภูมิใจในตัวกูอ่ะ
เอา ทำไม
อะไร
เออ
อะพี่
วะน่ะ
แม่กูหายไปไหนวะ
ลงมาหรือไม่มาวะน่ะ
สรุปเออ
แม่ไม่มาแม่ไม่มาแม่ไม่มา
เอา
เออเออ
แล้วเมื่อกี้ที่บอกมา
เด็กคนนี้ใครเนี่ย
พี่ดูดิพี่อันนี้ร้าน
เด็กคนนี้ใครอะ
ร้านพี่เลยนะพี่พี่รู้ปะเนี่ย
เออดิสวยดิสวยดิสวยดิ
สวยปะล่ะ
ตัวจ้อยนี่ใคร
เออ
ไม่ไม่ไม่สวยป่ะคนนั้นอะอะไรวะน่ะเด็กอะหมูที่แขะไหลเด็กสวยป่ะ
เด็กเด็กคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
แล้วแล้วแล้วที่นี่จะรับสอนพิเศษบูทลม โอ ซี ใช่ไหมครับพี่อย่างอย่าง
เด็กมันเงียบเลยวะ
อะไรครับพี่หรือยังไงพี่พี่พี่ช่วยบอกแนวทางของร้านพี่หน่อยครับตอนนี้อ่ะผมขอสัมภาษณ์พี่เลยแล้วกันไหนๆพี่มาแล้ว
ตัวเล็กชื่ออะไร ลูกชิ้น
เงียบ
เอาเฮ้ย
ไส้
ไงว่าไงว่าไง
สรุปร้านร้านเนี้ยพี่จะให้แนวทางมันเป็นยังไงครับพี่อ่าจะสอนบูทลม โอ ซี หรือเหินเลียบด่วนอะไรพี่พี่ลองว่ามาอ่ะ
ลูกใครเนี่ย
อันดับแรกก็น่าจะขายขายขายคอมก่อนแหละแล้วก็ถ้าจะให้แบบ
ขายคอมก่อนเนาะ
แบบเอาแบบคือถ้าซื้อคอมวันนี้ก็แถมฟรีหลักสูตรสอนมูดลมอ่ะ
อ้าวไฟดับ โอ
เออ้อุ้ย
โหดูดิมีปิดไฟแล้วสวยเลยอ่ะเปิดโพสเอ็กด้วยนะถ้ามึงไม่เปิดมันจะไม่สวยเว้ย
ลูกชิ้นลูกชิ้นนะ
โอ้โห
มันต้องเปิดโพสเอ็กด้วย ถ้าปิดไฟอ่ะ
มีมีพี่น้องไหมหรืออยู่คนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยสวยเกินไปว่ะ แต่ตรงนี้มันน่าจะตรงนี้จะตรงนี้น่าจะเป็นสีดำ
เออพี่ต้องดูจากจอผมอะเออ
อืมกับ
โอ้โห
ตาจะบอด
โอ้โห
สวยเนาะสวยเนาะ
เฮ้ยสวยสวยสวยไม่ไหว
อืมสวยเนาะรถที่จอดอยู่ข้างล่างสวยนะ
เอ้ยไม่ใช่ร้านกูร้านกูร้านกู
แท็กปะเนี่ย แท็กอ๋อโอเคพี่
เออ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 
เอาแล้วไงเอาเข้าร้านแล้วเข้าร้านเฉยเลย เฮ้ยเข้าไปทำไมออกมา
ชี้นงชี้นิ้วเลย
ไม่รู้เขาชี้อะไรวะ ไม่รู้เขาชี้อะไรวะ
ชี้นิ้วอะไร
อันนี้พี่ชี้อะไรเนี่ยอันนี้พี่ชี้อะไรเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ IHAVECPU ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I have สวัสดีครับสวัสดีครับอยากได้สเปคไหนครับงบเท่าไหร่ครับผมจัดได้ทุกงบประมาณครับ
อ่ะผมบอกผมเอาแบบขอสุดๆอ่ะขอสุดเลย
ครับ ครับ
สามแสนเครื่องนึง
สามแสน
อ่ะพี่เป๋าเบอร์อะไร
อ่ะกระเป๋าโอ้ยสามแสนไอ้เหี้ยเงิน โอ ซี ดิเงิน ไอซีจัดไม่ได้
ไม่ไม่ก็ ไม่ก็ผมซื้อ ไอซีเปล่า
ไอ้เหี้ย พอมึงจัดมึงก็เสียมึงเสียเงิน
ไม่แล้วแล้วถ้าผม
ไอ ซี ก็ได้ของแค่ในไอซี
ผมผมผมอยากจัดสเป
อ่ะ
ไม่แล้วของ
คอะ
ไม่คือของใน ไอ ซี มันไม่มีเว้ยพี่ของพวกนี้พี่ก็ต้องส่ง โอ ซีป่ะ
เออ
รับรับจัดสเปคโทรศัพท์ไหมครับผมอยากจัดอยู่
มา แต่สเปคโทรศัพท์ไม่รับจัดครับผมไม่รับจัดครับไม่รับจัดครับไม่รับจัด
เนื้อฟรีมาอีกแล้ว
อะไรนะ
เนื้อฟรีข้างนอก
นะฟรีนะฟรีในร้านพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางบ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 เท่าไหร่งบเท่าไหร่
เดี๋ยวผมเอาคอมมาลงให้ เอากี่เครื่องอ่ะ
เออ งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่ ฮ่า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 
แสนนึง อ่าอ่าติด
ไม่อั้น
อะไร
ร้าน
เอา
วะน่ะ
นี้ของกู
แหละไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบติดติดเวยิ่งใหญ่ซะแล้วไงพอ
อะไรวะไปดีกว่าปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีบ้านมีร้านแก๊งเป็นของตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยตอนนี้มันกำลังเหยียบร้านกูอยู่นะเนี่ยบอย
โอ้
เอออ๋อ
โอ้โห
โคตรแรงอ่ะ
โอ้โห
ประทานโทษนะ ประทานโทษจริงๆ
เอ้ยแล้วผมผมจะไปหาพี่เนี่ยอาทิตย์หน้าผมไปเนี่ยพี่จะพี่จะไอ้นี่เปล่า
ไม่มาหาพี่มาหาพี่ที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปหาที่เรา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 ย้ายมาอยู่ในนี้แล้ว
ที่ เพื่ออะไร
แล้วแฟมิเลียแล้ว
เดี๋ยวพี่ปิดสาขารามอินทราเปิดแฟมิเลียเนี่ย
ไม่คือผมผมก็คือผมจะไปโอผมพูด
เฮ้ย เกินไปเปล่า
โอ ซี นะเนี่ย
อะไร
อะไรบ้าอะไรบ้าอะไรบ้า
ผมจะไปกรุงเทพแล้ว โอเคป่ะพี่จะมาเยี่ยมผมป่ะล่ะ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเจอกันในนี้ไงเจอกันในนี้ไง
ไอ้บอย
ซื้อไอซีได้โอซีอ่ะ
ก็ถ้างั้นผมก็ต้องซื้อไอซีได้โอซีด้วยอ่ะก็อ่ะสามแสนจัดมาพี่เดี๋ยวโอนให้เลย
เออ อันนี้คืออันนี้คือทุกแก๊งเขามารวมกันเหรอ
ใช่พี่เขามาลุมดู
เอาปะ
เขาเขามารอกระทืบ
ร้านพี่อ่ะ
อ๋อ
พวกผม
เอาปะ
กูเขิน
ของเราเสิร์ฟผมอยู่
ไอ้บอย
ฮะ
เอาปะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงต่อยนะต่อยนะไม่ต้องเรียนอาวุธนะตำรวจอยู่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตำรวจเขาไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เปาไปไหนวะ มานี่เลย
ก็ต้องมีสิทธิ์
เฮ้ยพี่เปาพี่
บอยนี่ไม่เหมือนที่รามอินทราเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนดิเหมือนดิพี่ ผมอยากมีเรื่องหน้าร้านพี่มา
ฮะ ทำไมอะ
ผมอยากมีผมอยากมีเรื่องหน้าร้านพี่อ่ะได้ปะ
ได้ได้
โอ้โหไอสัตว์ไม่
ไม่สนใจมึงเลยอะ
ไม่ไม่สนใจเลยอะไอ้เหี้ยเขาไม่แบบไม่อินเลยอ่ะ
ไม่สนใจสักนิดอะ
น้ำเหรอ
ไม่แล้วแล้วห้องนี้คือห้องอะไรพี่ห้องนี้คือห้องอะไร
ไม่รู้อ่ะเขายังไม่ได้ลงมั้ง
ไม่ห้องนี้อ้าวร้านพี่อ่ะพี่บอกว่ามันเหมือนเป๊ะห้องนี้คือห้องอะไรห้องเนี้ย
เอาจริงแล้วตอนอันนี้มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ใช่ตรงนี้แต่ที่ห้องครัวห้องครัวที่อาบน้ำที่อาบน้ำ
ใช่เหรอก็คืออ๋อมีคนนอนที่บริษัทพี่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ที่อาบน้ำกับที่นอนเนี่ยกูต้อง
เชี่ยแล้วมีมีห้องว่างไหมพี่
เอ้ยแต่จริงๆแต่พอพอเอาเข้ามามึงเชื่อกูปะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านคอมนะ
นอนกูต้องมาประจำตรงนี้
แต่เป็นแค่ร้านอาหารร้านทำอาหารขายเชื่อกูเชื่อกู
อืม นั่นทำอาหารขายจริง
ใช่
ยังไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรแต่ว่าตอนนี้แม่งโอ้โหแม่งสวยว่ะ
อะไรอ่ะที่มันจะจุจุจุทำไมอ่ะ
ตรงนี้น่าเป็นคอมนะ กูแค่ยินกูแค่ดีใจเฮียกูดีใจอ่ะ
<laughs>
เข้าใจว่าพี่ดีใจแต่พี่จุจุทำไมเล่าเนี่ยเนี่ยเอาไอ้บ๊อบเหรอไอ้เหี้ยกูนึกว่าพี่เปา
ทำไมอ่ะ กูเองกูเองกูเอง โอ้โหแม่งสวยว่ะ
เห็นตัวอ่ะพี่
อะไรวะอะไรวะ
เออสวยว่ะสวยว่ะ
อะไรวะ
เอาเลยวะล่ะ
รับสมัครเด็กพนักงานปะครับ
อะไรวะ รออะไร
สวยว่ะสวยว่ะ
ไม่เอาอ่ะเขาไม่อินอ่ะไอ้เหี้ยเขาแบบเขาแบบเขาไม่ไม่สนใจเราเลยบ๊อบตั้งแต่เขาเห็นร้านเขาอ่ะ
กูไม่ไหวว่ะ อะไรอะไรอะไรแค่ดูร้านอยู่ดูร้านอยู่ร้านมัน
ธรรมดาก็นิดนึงแหละ
เขาปล่อยเรา
สวย
ใช่ปะล่ะบ๊อบไอ้เหี้ยอย่าง
มากระทืบนะ
ของมันใหม่ก็ต้องสนใจกับของที่ใหม่กว่ามันเรื่องธรรมดา
เออของใหม่ ถูกแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยเราแม่งเก่าอ่ะเพื่อน
เออ โหมีทุกแบรนด์เลยอะเนี่ย
แต่แต่เข้าเข้าใจแกอยู่เขาเข้าใจแกอยู่
เห็นปะไอ้เหี้ยเราพูดขนาดนี้บอกเลยมีทุกแบรนด์เลยเบิร์นขนาดไหนอะบอย
เออ เขาเข้าใจเข้าใจแกอยู่เพื่อนบ๊อบเพื่อนเพื่อน
โอ้โหเกินไปว่ะอันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้ไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยตกใจ
ไปไอ้เหี้ยบอยเราไม่ใช่ที่ของเราแล้วแหละไอ้เหี้ย
มันเป็นที่ของเราจริงเพื่อนบ๊อบไอ้
เอ้ย
ทำไมอะ
เหี้ย
ไปด้วย
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
อ่าอาบอย
เมินในเมินเลย
ครับ
อาบอย
ว่าไงครับ
ร้านนี้เขาขายข้าวใช่ป่ะเขาไม่ได้ขายคอมนี่
ขายคอมขายคอม
ขายคอมขาย
อ่า
ขาย
คอมก็
อ่า
คอมขายคอมขายคอมครับขายคอม
เนี่ยเห็นเขาบอกกันว่าแบบว่าข่าวลือเขาบอกว่าแบบ
อ่ะแล้วไม่ขายข้าวเหรอพี่
ขายคอมขายคอม
ข้าวข้าวเขาบอกว่าข้าวร้านนี้แบบ
ข้าวก็ขาย
เขาบอกว่าข้าวร้านนี้ติดคอไหมเหรอ
เอาละไอ้ต้มจืดมึงจะตาขาดละมึงอยู่ในพื้นที่ของเขาด้วย
ติดคอแล้วจะไม่ใช่ข้าวแล้วครับผมน่าจะเป็นส้นตีนนะครับผม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนี้ถิ่นเขาอะดิ
หยอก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถิ่นเขาไงติดติดเขาแล้ว
ถิ่นเขา
เอ
เขาก็อะไรแล้ว
ค้รับสวัสดีครับ
ย เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลไม่อยู่แล้วจริงเดี๋ยวนี้จะมาอยู่นี่แล้ว
ถิ่นเขาไง มาเปรี้ยวไม่ได้นะส้นตีนติดคอเขาบอกอยู่
ฮัลโหลครับพอเขาให้ชุบครับพอ
พอคนสลบครับเฮอโหลชุบก่อนครับ
พอ โอ้กูได้เสียงใครมาอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้บอยกูได้เสียงเหี้ยกูเห็นแท็กซี่ลายเขาอะ
คือผม
ไหนวะ มึงมาเรียกแท็กซี่
เฮ้ยแท็กซี่
ซีตอตเตีย
สวัสดีครับผม
เอ้ยแท็กซี่มานี่ดิแท็กซี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดมานี่ดิพี่ต๊อดหน้าร้านเนี่ยพี่ต๊อดมาดิ
พี่ต๊อด
มึงเรียกพี่ต๊อดมาดิ
ครับผม
หน้าร้านหน้าร้านไปหน้าร้านไปหน้าร้านเร็ว
พี่ต๊อดต๊อดมาดิพี่ต๊อด มาดิพี่ต๊อดพี่ต๊อด พี่ต๊อดต๊อดพี่ต๊อดรู้เปล่าว่าร้านนี้เขาขายอะไรอ่ะ
ไอ
ครับ
เอาไว้ครับของเหรอ
สี่สามแปดครับ
ล้อล้อเล่นล้อเล่นอุปกรณ์คอมครับ
อ๋อ
เหรอพี่ต๊อดรู้ด้วยเหรอเนี่ย
รู้ครับเหิม
พี่ต๊อดพี่ต๊อดรู้ได้ไงพี่ต๊อดอ่ะ
พอมีดีเอป่ะคะ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะเห็นเขาเข้าทุกคนเลย คนเนี้ย
ดีดอยกูว่า
เข้าทุกคนยกเว้นบางคน
หวานข้าวสารแรงอ่ะ
เออเขาก็บอกว่ายกเว้นบางคนอ่ะ
ฮะ
เขาทุกคนยกเว้นบางคนที่ปฏิเสธ
ผมไม่ผมไม่ได้ปฏิเสธครับ ผมอันรู้เท่าไม่ถึงการ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาก่อน ฮัลโหลครับขออนุญาตเก็บด้วยนะครับผม
เออนี่นี่นี่
ไม่สวนไม่ไหวสวนไม่ไหวเอาจริงสวนไม่ไหวจริง
เข้ามาถึงการเลย
ใช่ใช่คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการทำไมวะพี่ไปมาทำไมวะพี่เล่า
ลุงลุง
พี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ปะล่ะ
อะไรนะอะไร
อะไรทำไมถึงเป็นคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการพี่เล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ปะ
ที่ถือปืน
เหตุการณ์เป็นไง
ตอนนั้นมันมันขอเงินพี่ในเกม
ยิงไม่โดนนะดิ
อ่า
แล้วมันถามแล้วพี่ก็ถามว่าเอาเอาเงินแค่ในเกมเหรอเอาสปอนมัน
เก็บยังไงอ่ะเอาแล้วยิงผมทำไมอ่ะ
ไม่เอา
พูดสามรอบมันก็ไม่เอาสามรอบ อะไรเงี้ยก็เลย
เฮ้ยตัวกูเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมันมาถือปืนจ่อๆอย่างงี้มันเกินไปเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทำอะไรทำอะไรผมได้อะ
หยามหน้าเกินไปเปล่าไอ้หนุ่ม
ทำอะไรผมได้อะ
แล้วมึงทำอะไรพี่กูได้
เออมึงทำอะไรพี่ก็ได้มึงเป็นสิทธิ์ของเองเหรอมันเดินยิงอย่างเงี้ย
ลงไปชักดิก็ลงไปชัก
อันนี้วันเปิดร้านเออเดี๋ยว
ลงไปชัก
เป็นไรอ่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
แล้วตายไป
ลงไปดินลงไปดินดิ
ใครที่ไหนไอ้เหี้ยมึงเก่งมึงเก่งเปิดก่อนอะไรเหี้ยมาดิไอ้สัตว์ก็มาดิเหี้ย เอาแม่งดิเหี้ย
ร้านพี่ครับโอ้โห
เฮ้ยต่อยกันดิเหรอไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้อาวุธอ่ะไม่ได้ใช้อาวุธอ่ะไปอ่ะ
ตีกันเลยครับตีกันเลยครับตีกันเลยครับเอาไปเลย
ผมไม่ได้ใช้อาวุธอ่ะผมไม่ได้ใช้อาวุธอ่ะ
ตีกันเลยครับผมตีกันเลยครับ
พอครับเข้าไปก่อนครับพอครับ
ฮัลโหลฮัลโหลคนงามถ้าใครใครใครต่อยเธอบอกเราเดี๋ยวเราปกป้องเธอเอง โอเคไหมอ่ะ ใครทำใครทำเธอเดี๋ยวเราเดี๋ยวปกป้องเธอเอง
ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเท่าไหร่หรอกไม่เฟี้ยวเท่าไหร่หรอกเอาจริงเอาจริงเฮ้ยหยุดดิเฮ้ยให้เกียรติเจ้าของร้านหน่อยดิไอ้เหี้ยไม่ให้เกียรติเจ้าของร้านเลยอ่ะพวกเนี้ยเฮ้ย
มึงเปิดกู
ใจเย็น
ใครเปิดใครเปิดไอ้เชี่ยใครเปิดวะคิดเองหรือเปล่า
ไอ้กิ้งก่าแดงพูดมากจังวะเดี๋ยวกูต่อย
มาว่ะไอ้เหี้ยเขาโดนกูโดนเปิดนะ
พูดมากเหรอ
โอ้ยเหี้ยจะตาย
พูดมากเหรอเอาปั๊มเพื่อ
เอาไปอ่ะเอาไปอ่ะเร็วกูมากูปั๊มอ่ะยากูอะไรอ่ะ
มาดิมาดิ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิเหี้ยเปรี้ยวไอ้สัตว์ทีละตัวได้นะไอ้เหี้ย มาดิบ๊อบไอ้สัตว์บ๊อบเอาไปดิ
มาเลยควายไม่ได้เก่งเหี้ยหรอก
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่จะเล่นบัตรเอ็ก
ขอร้องไอ้สัตว์
ขอร้องไอ้สัตว์มาควายอ่ะล่วงไปดิล่วงไปดิอ้าวตายตายอ่ะเป็นไงอ่ะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ครับครับ
มึงติงตองหรือเปล่าฮะมึงติงตองหรือเปล่า ติงตองเปล่าไอ้สัตว์นะ มันหนึ่งหนึ่งเฮียอะไรมึงไม่ไหวหรอกไอ้เฮียแก่
หนึ่งหนึ่งเฮียอะไรล่ะพวกมึงลุม
หนึ่งหนึ่งก็ไม่ไหวหรอกอย่าพูดเยอะเลย
โอ้ยไอ้เฮียมีแค่ปืนพูดดีจังวะ
เอาแล้วแล้วแล้วทำไมมีมีปัญหาอะไรเปล่า
ไม่มีครับไม่มีใครจะไหวก็เองเหรอวะ
ก็ไม่มีใครไหวครับพวกพี่อ่ะ
เออเหี้ยสภาพมึงใครไหวมึงไอ้ควาย
เนาะเนาะนี่มัน
แพ้ครั้งเดียวพูดเป็นสิบปีไอ้ควาย
สองกูก็แพ้ไอ้ควาย
เออเหี้ยพูดได้ครั้งเดียว
ก็แพ้
พี่เปาพี่เปา
อะไรมึงหลอนเหี้ย
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบ๊อบไปดิบ๊อบบ๊อบบ๊อบไอ้บ๊อบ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 
ไอ้ควาย
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ไอ้เหี้ยแก่
บ๊อบไปดิบ๊อบบ๊อบไปดิบ๊อบไอ้บ๊อบบ๊อบไปดิบ๊อบบ๊อบ
มีควายกระจอกชิบ
ไอ้บ๊อบไปไหนวะ
อะไร
ไอ้บ๊อบไปดิ
มึงงอแงอะไรแล้วมึงงอแงอะไร
มึงก็มาดิ
มึงดูหน้าพี่เปาดิมึงมึงดูหน้าพี่เปาดิดูหน้าพี่เปาดิมึงดูหน้าพี่เปาดิ
โดนคนตายด้วย
มึงดูหน้าพี่เปาดิ
โดนคนตายด้วย
ปั่นกันเล่นแล้วปั่นกันเล่นไป
ควาย ออกแล้วไม่ออกสัตว์เออเหี้ย นี่คนน้อยพวกมึงแล้วไม่ออกไอ้ควาย
ดูหน้าพี่เปา
ไอ้ร้องเหี้ยมึงอ่ะแล้วมึงร้องเหี้ยอะไรอย่าเลื้อนได้มากไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็น
ชิบหายสัตว์ เราก็พูดอื่น
พี่เปาหน้าซีดดิ
เอามาดิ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 มึงจะร้องทำไมมึงจะร้องทำไม
พอแล้วครับจะทำผมเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรวะบ๊อบ
ปั๊มมันไม่ปั๊มมันปั๊มมัน
เอาบ๊อบ
เปากำลังงงนี่ยัง
บ๊อบดิบ๊อบดิ
ไอ้เหี้ย
บ๊อบดิบ๊อบดิบ๊อบดิ
เท่าอกอ่ะแต่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
เปากำลังงงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้าใกล้ร้านครับ เดี๋ยวคอมพัง
ของครับหมอ
ไอ้บดีไปดูหน้าพี่เปาดิบดีดูหน้าพี่เปาหน้าซีดเลยบดี พี่เปาหน้าซีดเลยอ่ะ
บ๊อบน่ารัก
ไอ้เหี้ยเราแกล้งกันแรงไว้เปล่าวะ
แรงแล้วเขาเรียกว่าเปิดเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกอะไรวะขึ้นร้านใหม่ขึ้นร้าน
พี่เปาพี่เปาหน้าจืดเลยอะพี่
บัดดังบัดดัง
ไม่กล้าเดินเข้าร้านเลยอะพี่เปาไม่กล้าเดินเข้าร้านเลยอะ
กลัวแล้วครับจะทำผมเลยครับ
พี่เปามานี่เดี๋ยวพี่พี่เปา พี่เปา
ไม่มา
พี่เปาเฮ้ย พี่พี่อย่าหน้าซีดดิพี่หน้าซีดทำไมอะพี่หน้าซีดทำไมอะ
อะไรนะ
พี่หน้าซีดทำไมอะ
อะไร
คุณฉลองเปิดสาขาใหม่ให้พี่ไง
โอ้โหเฮียมึงฉลองให้กูอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่พี่หน้าซีดทำไมอะ พี่หน้าซีดทำไมอะพี่หน้าซีดพี่หน้าซีดจริงจังด้วยอะ
ไม่น่าสิกูตกใจกูไม่เคยเจอบัฟกันมึงบัฟกันโหดเกิน กูทำใจกูไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ ไอ้เฮียมึงโหดไป มึงเข้าใจป่ะว่ากูคิดว่ากูก็มีหน้าร้านจริงๆอ่ะนึกออกป่ะคิดว่ามีหน้าร้านจริงๆอ่ะแล้วแบบคนตีกันหน้าร้านกูอ่ะไอ้เฮียสภาพไอ้สัตว์รู้สึกกูป่ะ ไอ้กูตกใจ
แต่ได้ยินคำเดียวนะ
นานนี่มัน
ฝาก IHAVECPU ด้วย
เมื่อกี้กูไปชุบอะไรมั่วไปหมดเลยที่จริงก็กลับไปชุบโรงพยาบาล
ท่านเปานี่ร้านของท่านหรือ
ใช่ครับผม
ร้านใหม่อย่างงั้นเหรอ
ไปแล้วเดี๋ยวผมไปผมผมผมไปไอ้นี่อยู่แล้วพี่ผมผมไปตีตรงอื่นอยู่แล้วผมไม่ตีหน้าร้านพี่หรอกไอ้ห่าก็รู้อยู่
ตีได้ตีตรงนี้แหละ
JAK จันทร์อังคารพวกกู JAK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู JAK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ